ถ้าเรากำลังอยากได้อะไร แล้วเรารู้สึกว่ามันแพง แสดงว่าเรายังไม่ได้มีไอ้สิ่งที่เราต้องการทดไว้ในใจ เห็นไหมมันก็บ่งบอกอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ คราวนี้เราพูดเรื่องของภายในมาเยอะแล้วนะ ก่อนตอนช่วงท้ายๆเนี่ยผมจะพูดเรื่องของภายนอกให้ทุกคนเข้าใจ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองได้แบบจริงๆจริงจัง ภายในต้องค่อยๆซุ่มพัฒนา แต่ภายนอกเนี่ยคุณต้องพัฒนาตัวเองนะ เห็นคนขับมอเตอร์ไซค์ เห็นคนขับรถยนต์ หน้าตาแบบ หน้าตาบางคนก็ลอยๆ อยากจะไปถึงที่ทำงาน บางคนก็เร่งรีบกลัวสาย บางคนก็อันนั้นก็ไม่ทัน บางคนก็บีบแตร บางคนก็รถจอดติดๆ โอ้โห มันวุ่นวายจัง เลยมีสิ่งที่ผมอยากจะบอกนักเรียนผมตรงนี้ หรือคนที่ได้ดูผมตรงนี้ พอดีผมอยากบอกพวกเขาที่ผมเห็นในโลกของผมตรงนี้ เมื่อเช้านี้ผมอยากเดินไปบอกเขามาก แต่คงทำไม่ได้ พวกคุณเลยได้รับอานิสงส์ไปว่า โอเค แล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เราได้เจอกัน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาก็เคยเห็นผมนะ ที่ขับรถผ่านเคยเห็นผมผ่านไปผมนั่งกินข้าวอยู่ แต่เขาผ่านไปโดยที่ไม่ได้มอง ไม่ได้รู้ ผมเลยอยากจะบอกกับทุกคนว่า จริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะทำงาน ให้ใคร บริษัทไหน เป็นลูกน้อง เป็นเจ้าของกิจการ จำไว้ว่า คุณไม่ได้ทำงาน คุณต้องเปลี่ยนทัศนคติ จัดระเบียบตัวเองใหม่ ตอนนี้เลย พิมพ์คำว่า ฉันไม่ได้ทำงาน พิมพ์สิ พิมพ์ให้ผมดูหน่อย ทุกๆคนเลย ที่ยังต้องออกไปทำงาน หรือที่ต้องทำงานอะไรบางอย่าง นี้ผมกำลังจะช่วยคุณนะ คุณไม่ได้ทำงานครับ พิมพ์คำว่าฉันไม่ได้ทำงาน ผมจะเขียนแล้วกันนะ ฉันไม่ได้ทำงาน โอเค คุณไม่ได้ทำงานหรอกครับ มันเป็นสิ่งสมมุติ มันเป็นสิ่งที่เขาหลอกคุณ เข้าใจไหม คุณโดนหลอกคำว่างานน่ะ โดนฝังมาตั้งแต่สมัยเรียนว่าเรียนจบต้องทำงานอะไร เรียนแบบนี้จะหางานอะไร เขาฝังมาเป็นคำโกหก โอเคนะ โลกใบนี้ไม่มีคำว่างาน โลกใบนี้ไม่มีคำว่างาน นี่คือโลก คำว่างานเอาออกมา มันไม่มี โอเคนะ ไม่มีงานแล้วอ้าวครูเตแล้วฉันออกไปทำอะไร เอ็งเพ้อเจ้อหรือเปล่า เอ็งมาพูดคำนี้กับฉันได้อย่างไร ก็ฉันยังออกไปทำงานอยู่ เอาความเป็นจริงมาคุยกันสิ ผมก็จะบอกว่าได้ จับต้องได้ทันที ความเป็นจริงก็คือ ทุกสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ มันคือการแลกเปลี่ยน โอเคนะ มา คุณไม่ได้ทำงานคุณกำลังแลกเปลี่ยน อะไรบางสิ่งบางอย่าง และการแลกเปลี่ยนนี้คือของจริง งานคือของปลอม โอเคนะ แลกเปลี่ยนคืออะไร ตอนระหว่างที่ผมขับรถไปเมื่อเช้ารถก็ติด ตำรวจก็ปิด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 ปัดปัดปุ๊ดปุ๊ดผมเห็นคนขับรถชวัดเฉวียนรถติดหงุดหงิด ผมนั่งชิวๆแต่มองเข้าไปแล้วผมได้ฟึบเข้ามาแบบ อยากจะบอกเขามากเลยอะว่าเขาไม่ได้ทำงานนะ เขาไม่จำเป็นต้องทำงานด้วย งานไม่มีอยู่จริง คุณแค่รู้จักคำว่าแลกเปลี่ยน เฮ้ยแลกเปลี่ยนอะไร อ๋อฉันเอางานเอาแรงไปแลกเงินไง ไม่ใช่ no no เงินก็สมมุติขึ้นมา คุณเต้เริ่มมั่วแล้ว ผมจะบอกว่าแลกเปลี่ยนทำให้ผมนึกถึงย้อนกลับไปตอนอดีตเลย อดีต ถ้าเราเป็นชาวนา ตอนสมัยก่อน ใครเคยได้ยินคำว่าลงแขกไหม ช่วยกัน เราช่วยเขา เขาช่วยเรา เราทำแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็มาช่วยนาเรา สมมุตินะ ใครเคยเรียนบ้าง คำว่าลงแขก ใช่ จริงๆแล้วมันไม่มีงาน มันคือการแลกเปลี่ยนมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วเราแลกเปลี่ยนกัน เราแค่ทำอะไรบางอย่างแล้วเป็นแลกบางอย่าง เวลาเขาขายออนไลน์ก็แค่เอาของมาที่คุณต้องการน่ะมาแลกกับคุณน่ะ คุณมีอะไรให้เขาอ่ะ คุณมีเงินให้เขาก็แลกกันสิ แล้วเขาเอาเงินไปแลกอะไร แลกข้าวแลกน้ำ การเลี้ยงดูลูก การเลี้ยงดูรถ การเลี้ยงดูอะไรก็ตามไปหมาแมว แต่สิ่งที่สมมุติคืองาน เงิน นี่คือสมมุติ ของจริงคือแลกเปลี่ยน สิ่งที่คุณกำลังเรียน ผมบอกแล้วว่าอย่ารู้สึกนะ ว่ามันแพง อย่ารู้สึกนะว่ามันต้องจ่าย จริงๆแล้วมันคือการแลกเปลี่ยน คุณเคยช่วยผมไว้ผมต้องมาช่วยคุณ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าคุณอย่าลืมช่วยผมด้วยนะ แต่อนาคตข้างหน้านู้นจะชาติไหนอาจจะไม่ใช่เงินแล้วก็ได้ อาจจะต้องจ่ายเป็นอะไรบางอย่าง สะกิดผมด้วยนะเตือนสติผม จูนให้ผมหน่อยแล้วกัน คุณอาจจะต้องสอน15วันกับผมก็ได้ในอีกกี่ล้านปีข้างหน้า มันไม่เกี่ยวเลย ถ้าคุณเข้าใจข้อนี้ มันจะเริ่มละ มันจะเริ่มเปลี่ยนละ แล้ว การแลกเปลี่ยนของคุณจริงๆคืออะไร ผมก็จะพูดเหมือนกับ ไลฟ์โค้ชหรือว่าคนที่เขาเป็นแบบเกี่ยวกับการงานการอาชีพคือ มูลค่า ถ้าเขามูลค่าปุ๊บว่าต้องพัฒนาตัวเองไหม อันนั้นคุณก็จะมองว่ามันก็เหมือนกันทั่วไปจริงๆแล้วคือสิ่งที่คุณมีตอนนี้ เดี๋ยวนี้นั่นแหละครับคุณเลยเอาไปแลกกับเขา เวลาคุณทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ เพราะคุณคิดว่าคุณต้องการเงินไง แต่จริงๆแล้วคุณยังไม่ได้แสดงศักยภาพของคุณเลยว่าฉันทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ เพิ่มมูลค่า เพิ่มสิ่งที่คุณมีตอนนี้คือตัวคุณที่มันดีขึ้นเก่งขึ้น เจริญขึ้น แล้วไปแลกเขา บางคนก็บอกว่า อ้าว แล้วทำงานอยู่ตอนนี้จะไปเพิ่มมูลค่ายังไงอ่ะ คุณเปลี่ยนมุมมองครับเปลี่ยนเลย คุณไม่ได้ทำเพื่อเงิน ตัวคุณมีมูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจ่ายเท่านั้น ตัวคุณมีมูลค่าเท่าไหร่อ่ะ คุณทำงานเช้าชามเย็นชามนั่นแหละมูลค่าของคุณคุณก็ได้แค่นั้นแหละ ผมบอกไปแล้วไลฟ์ที่แล้วว่าถ้าคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณทำสิ เหมือนวันแรกที่คุณเข้าไป วันนั้นคุณมีไฟมาก ใช่ไหม คุณทำแบบนั้นแล้วคุณจะไม่เสียดาย เมื่อคุณเดินออกมา เอาพูดแบบนี้มันก็ใครก็แน่นอนแหละนะก็จะพูดกลายเป็นแบบว่าเหมือนไลฟ์โค้ชเนี่ยทำวันนี้ให้ดีที่สุดสู้ๆไม่ใช่แนวผม เอาความจริงมาพูดนะ คุณบนโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนและแน่นอน คุณคิดจะทำงานนี้ไปตลอดจนชาติหน้ามิติหน้าอนาคตการข้างหน้าเลยเหรอไม่วันใดวันหนึ่งคุณก็ต้องออกจากงาน ออกจากการเป็นตรงนี้วันใดวันหนึ่งผมก็ต้องออกจากร่างนี้ต้องตายอยู่ดี ผมไม่ได้มาสอนคุณตรงนี้ตลอดหรอก คุณก็ไม่ได้ทำงานของคุณตลอดหรอก แต่ความเป็นจริงก็คือ คุณทำวันนี้ดีที่สุดหรือยัง จะได้ไม่ต้องไปติดค้าง ติดพัน จะได้ไปทำอย่างอื่น ถ้าวันที่คุณออกจากงานของคุณ ไม่ต้องพูดถึงวันตายนะ ผมพูดไปถึงไกลเลยดึงเข้ามา วันที่คุณออกจากงานของคุณ เพราะคุณไม่ทำตลอดหรอก ชีวิตคุณต้องเจริญก้าวหน้า คุณคิดว่าคุณมี10ล้านแล้วคุณยังจะทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบหรือเปล่า ไม่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องอัปเกรดตัวเอง ก่อนจะอัปเกรดตัวเองทำเกรดตรงนี้ให้มันดีก่อน งั้นจะอัพ จะเรียกว่าอัพไหม ในเมื่อไอ้เกรดตรงนี้ยังไม่